สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับแม่โขง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มีผลงานชิ้นใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น ดอกกุหลาบดอกตูมนะครับ สานจากยอดตาลอ่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ยอดตาลอ่อนมาแล้วนะครับ ให้เรานำทำมาแบ่ง เป็นสี่เส้นนะครับ เส้น ขนาดความกว้างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับ สี่เส้น ความยาวประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรได้นะครับ จะ ช่วยให้เราสานได้ดีนะครับ ถ้าสั้นไปก็อาจจะสานไม่ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานะครับพับแบ่งครึ่ง เส้นยอดตาลนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ พับแบ่งครึ่ง บีบให้พอเป็นรอยนะครับ ให้เรารู้ว่าเป็นกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วครับหยิบมาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นที่สองครับนำไปคล้องเส้นที่หนึ่ง นะครับ เส้นที่สามครับ นำไปคล้องกับเส้นที่สอง เป็นลักษณะนี้นะครับ และเส้นที่สี่นะครับ ให้นำปลายนะครับสอด เข้าไปเส้นที่หนึ่งนะครับ แล้ว ให้เอาเส้นที่สามนะครับ สอดเข้าไป ข้างในเส้นที่สี่ แล้วดึงให้กระชับนะครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะแบ่ง จากสี่ก้าน จากสี่เส้นนะครับให้เป็นแปดเส้น เป็นฐานแปดนะครับโดย ให้นำเส้นข้างบนนะครับ พับเฉียงขึ้น เข้ามุมด้านบนนะครับ ทำสลับไปทั้งสี่เส้นนะครับ เส้นที่สาม พับขึ้นไปนะครับ ในมุม แล้วสุดท้ายนะครับ เส้นสุดท้าย ให้เราสอดเข้าไปใน เส้นที่หนึ่ง สอดเข้าไป แล้วดึงให้กระชับครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา หยิบ เส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะครับ ให้เป็นเส้นเริ่มต้นนะครับ หยิบขึ้นมาทั้งหมด ห้าเส้นนะครับโดยวนทางทางทางด้านขวานะครับ หยิบขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่งครับ หยิบขึ้นมาทับเส้นที่สองครับ หยิบขึ้นมาทับเส้นที่สามครับ หยิบขึ้นมาทับเส้นที่สี่ครับ ด้านบนจะเหลือห้าเส้นนะครับ ส่วนด้านล่างเหลือสาม จะเหลือสามเส้นนะครับ ต่อไปนะครับให้เรา นำเส้นที่อยู่ ล่างสุดนะครับวางลงไป วางลงไป แล้วให้เรานำเส้นด้านล่างนะครับพับขึ้นมาเก็บด้านบนนะ เหมือนกันครับ วางเส้นล่างสุดลงไป พับด้านล่างขึ้นมาด้านบน วางลง งอขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับด้านบนก็จะเหลือห้า ห้าเส้นนะครับ ให้เราวางเส้นข้างล่างลงนะครับ แล้วจะได้ลักษณะนี้ นำเส้นล่างนะครับสอดเก็บครับทีนี้ เส้นนี้สอดเก็บลงไป นะครับ ให้สังเกตนะครับ เส้นแต่ละเส้นนะครับจะอยู่ตามช่อง ไล่เรียงกันมานะครับ เหมือนกันครับทำไปให้สุด ต่อไปครับเส้นล่างนะครับให้สอด สอดตาม เส้นที่หนึ่งนะครับ ให้ไปลอดช่องที่สองนะครับเส้นที่สอง เหมือนเดิมครับ สอดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองคราวนี้ ให้ไปผูกกับเส้นที่สามนะครับ สุดท้ายนะครับเหมือนเดิมครับ ให้เราสอด จากเส้นแรกนะครับหนึ่ง สอง สามให้ไปโผล่ กับช่องที่สี่นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการดึงให้กระชับนะครับ บีบๆเข้า จัดรูปทรงให้ พยายามอย่าดึงแรงนะครับ ค่อยๆดึงไล่ๆไปทีละเส้น จะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ เส้นของยอดตาลนะครับแต่ละเส้นจะอยู่สลับช่องกันนะครับ